ครับสวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ที่ดินหนึ่งไร่นะครับเนี่ยตรงนี้ถนนนะครับ ไฟฟ้าไฟฟ้านี่ต้นไฟฟ้านะครับเน้นถนน นะครับ ที่ดินหนึ่งไร่นะครับ จากตรงนี้เลยนะครับ มาถึงตรงนี้เลยนะครับไร่ละสามแสนนะครับ ตำบลสักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เนี่ย ที่ดินหนึ่งไร่นะครับฟาง ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยเพื่อนบ้าน ไร่ละสามแสนนะครับเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้าน ถนนปีน้ากำลังจะขยายนะครับ ที่ดิน ครับ ตำบลสักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์เนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายด้านล่างให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยเพื่อนบ้านนะครับ เนี่ย ตรงนี้ ซื้อแล้วนะครับสี่ไร่ ตรงนี้ที่ผมเองนะครับหนึ่งไร่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยที่ผมหนึ่งไร่นะครับ ทำโคกนองนานะครับ โน่นเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ เห็นไหม ต้นทั้งไร่นะครับ ที่ดิน ในตำบลสักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อากาศร่มรื่นเย็นสบาย นะครับ ที่ดินหนึ่งไร่นะครับไร่ละสามแสนโฉนดขุดแดงพร้อมโอนนะครับ เนี่ย ตรงนี้ร้านค้านะครับ เนี่ยร้านค้านะครับ ที่ดินอยู่ติดกันหน้าร้านค้าเลยนะครับ เห็นไหม มีเพื่อนบ้านนะครับ ทำไร่ทำนานะครับเนี่ยอาชีพทำไร่ทำนาเนี่ย นี่เป็นข้าวนะครับ ของเจ้านี้ซ่องไร่นะครับซ่องไร่ นะครับเนี่ย ด้านท้ายนู้นซ่องไร่ค่ายไปแล้วนะครับเนี่ยตรงรถจอดนะริมรถจอดนะครับ ค่ายไปแล้ว เลือกแปลงเดียวนะครับ แปลงนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลาง ด้านข้างนี่สี่ไร่นะครับ เนี่ยเนี่ยค่ายไปแล้วนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านรอบเลย นะครับ นี่โคกน้องนาผมนะครับ เนี่ย เนี่ยพื้นที่จริงนะครับหนึ่งไร่นะครับ เนี่ย ถนนไฟฟ้าประปาครบนะครับ อยู่ใน ตำบลสักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะฮะ โอเคนะครับ